เย้ ดินแดนเจก โอ้ย โอ้ยจะว่าจ๋อจ๋อจ๋อจ๋าจ๋ออ่ะ นั่นไปนู่นดีกว่าพาโลพาโนรามาน่ะ มงคลรามา
เข้าเลยเพื่อนนี่คืออะไรอ่ะ
ซิตี้มอลล์ มงคลรามา let's go อุ้ย
มีห้างเหรอ
ห้างว่ะ
ดูให้เปียกหน่อย
อุ้ยชั้นสองชั้นสองเห็นเปล่าชั้นสองน่ะ
ถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
เฮ้ยมันมันไกลเกินอ่ะมันไม่ได้แต้มอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแค่สิบต้นเฉยๆเฮ้ยตัวเล็ก
หนูหนูหนู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรโดนหนูกัดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เหี้ย
แขนขาด ยังไม่ตาย
ทำไมถึงเป็นกูไง
เออมันจะสองจะสองก็มึงอยากถ่ายรูปไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์จะเซลฟี่จังไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอมึงรู้เลยเปล่า
แม่มึงก็นับเป็นสกูปได้เหรอวะ
เอ้ยมันไม่เหมือนแมงมุมนะมันเหมือนแมงดาเลยเฮ้ยก่อนหน้ากู โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยอ้า โอ้
เฮ้ยโคตรเท่เลย
อ้า
ล่างไปแล้ว สวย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 ดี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  นี่ไงได้ได้แล้วดาวิดนวอนอ่ะไปไปไปหนีกันเถอะ โอ้ยผลักใส่กู เฮ้ยไม่เปิดมา
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไททันไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนตีกูโดนตี
ไอ้เหี้ยโดนโดนไททันสัตว์ โดนไททันมาคือหมาเหยียบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ไอ้สัตว์
แล้วอ่ะ
พีกูพีกูเออ เออดีดีดี
ว่าตายตาย
ยังยังยัง กูก็ไปเออโดนดักหน้าว่ะว่าตรงนี้มันเจอว่ะ
เอิร์ธกลับไปได้เอิร์ธอุ้ยชิบหายละ ไอเอิร์ธผ่านไม่ได้ตายแล้วมึง ตาย <laughs> ตายวิ่งไม่ได้ขาขาด ขาขาดวิ่งไม่ได้
มันโดนตีมันโดนตี
ไอ้เหี้ยขาขาดวิ่งไม่ได้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเสาไฟช่วยชีวิต เฮ้ย จบการสกูปเด็ด
โอ้โหดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนดักเกิดไอ้เหี้ยออกมาไอ้เหี้ยเจอไททันเฉย
ไอ้ซ่าเสียดายอ่ะไอ้เหี้ยได้หน้าเออตอนยิ้มด้วยตอนหน้า
ไอ้เหี้ยเบอร์โดน้แบบว่าไททันมาหือมาดักเกิดไอ้เหี้ยเพราะว่าโปรคาเมล่าต้องเข้าแล้วว่ะบวกคะแนนเพิ่ม
โอ เออ
ไม่งั้นอีกสองโควต้าเราอาจจะไม่รอด ซื้อละไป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 
ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยเหลืออีกสองโควต้าเพื่อนไม่งั้นเราโดนไล่ออก
นี่เสียงแบงค์นะตายเหรอวะ
ใช่เหรอ
แบงค์ตายแล้วแต่ผมได้ยินเสียงมันอะ
ไอ้เหี้ย
จริงปะเนี่ย
เออได้ยินเสียงแบงค์นะ
วิญญาณตามติดไงไอ้เหี้ยแม่งเป็นลิกะจังของไอ้เอิร์ธอะ
เฮ้ย
เชียลิกะจังอะ
ไม่หรือว่า หรือว่ายิ่งเราแบบยิ่งเราอยู่นานแล้วมันยิ่งแบบยิ่ง spawn ตัวเก่งๆวะว่าปะ
เออเป็นไปได้
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนปะ
เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนนะมุมอะ
เออเปลี่ยนว่ะ
เหี้ย
อันนี้ห้างใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ย
คนคน
อุ้ย
สวัสดีครับเจ้ สวัสดีครับคนสวยไปไหนครับฟู
เออ
ไปไปถ่ายสโคปเด็กกับพี่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
โอ้โอ้ ตายไปนะไอ้เหี้ย <laughs> ตายไปนะไอ้เหี้ยตายซะบ่
ตายดีกว่า
ตาย
โอ้โอ้ ทำไงอ่ะมันต้องมีวิธีดิวะโอ้ย
เจอเจอเจอ
ใครต่อล่ะทีนี้ มันไรล่ะเฮ้ยโอเคโอ้ย
เงี้ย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 
มีคนโดนแทนเราต้องออกเพื่อนไม่มีทางออกทางนี้
อู้ไกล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 
โอ้นู่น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  เราต้องออกอะแต่ว่ามันดักกันดิมันออกได้ทางเดียวนี่
ไม่ได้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 
เอ้ย กูรอดกูรอดแล้ว
ขอกลับบ้านนะเฮีย
ระวังตัวให้ดีกูบอกก่อนออกไปข้างนอกอ่ะ
ขอกลับบ้านนะกู
โอ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ไกลๆนู่นอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ เฮ้ย <laughs>
กูถ่ายทันกูถ่ายทัน กูรู้ไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่กูจะ
กูเก็บกล้องมาแล้วไอ้แบงค์ข้างหน้ามีไอ้แบงค์ หมา ไอ้แบงค์เราต้องขึ้นข้างบนปะ ไอ้แบงค์มาเดินมานี้แบงค์
ทางขึ้นด้วยเหรอไอ้เนี่ย
กูจะรอดไอ้แบงค์
เวลาก่อนถ่ายกูให้ดีที่สุดทำกูให้ดีที่สุด
ไอ้แบงค์กูจะรอดแบงค์
มีคนวิ่งตามกูรู้สึกได้
ยินดีต้อนรับทุกคน
รอดอยู่แล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยบอยโคตรรวย
ไอ้แบบไอ้ไว้เลยจริงไอ้ไว้เลยจริง
ไอ้เหี้ยใครใครว่าสปริงเวลเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูกดกดดูเลยกดดูเลยนะกดดู
เออดูเลยดูเลย อุ้ยนี่ไง
เฮ้ย
กูกูกูเอากล้องไงกูเอากล้องมากูกูกูเก็บกูเก็บกล้องไอ้กูเก็บกล้องไอ้พอยต์กับไอ้เอิร์ธกลับมา
อ๋อ อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอเวอร์
<laughs>
อุ้ยเหี้ยเท่าไหร่วะ
หกพันหนึ่งโอ้โหรอดเลยไอ้เหี้ยอ๋อแปลว่าถ้าถ้าเราตายอ่ะถ้าเก็บกล้องเพื่อนกลับมามันก็มีข่าวเว้ยแปลว่าเราต้องเราต้องพยายามเก็บเก็บกล้องเก็บกล้องกลับมาเว้ยถ้าเราตายอ่ะ สองอันซื้อละ เก็บไว้ก่อนว่าสองร้อยอ่ะเพื่อเพื่อแตก
แน่ใจ
ไม่หมดดีก็รอบเมื่อกี้ที่เราแตกอ่ะ มันก็ยังอยู่นะเออ ก็เก็บเก็บไว้สองร้อยเผื่อเผื่อแตกใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยซื้อโปรคาเมล่ามาถ่ายเว้ย
เฮียวออ่ะ
เหรอ โอ้ยเออวันหนึ่งเดือนวันเสาร์วันหนึ่งเดือนวันเสาร์นะนี่เป็นไงบ้างครับ เออเออเออ
จี้หูด้วย นี่เสียงโคตรเหี้ย
โอเคเออเออเรา
เราต้องมีไฟฉายไหมที่ถามอ่ะ
ไม่ต้องหรอกเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ไม่มียังรอดเลยเอาเอาเป็นว่าถ้าถ้าเรียกว่าพยายามตอบตลอดนะเว้ย ถ้าถ้าไม่ตอบ
ไปก็แสดงว่า
เออถ้าถ้าเงียบไปเท่ากับแตกก็
นี่สติ
ก็ค่อยไปเก็บกู้ มีมีตรงไหนอีกอะอ๋อมีสองเขียวเว้ย ใครจะไปไหนอันนี้พาโนรามากับ
อันนี้พาราโนมา
กับอะไรอะ อะไรไม่รู้อะ
โรงแรมปะ กูไปโรงแรมแล้ว
อ่ะ
บางคน
ไอ้แบงค์ไปพาโนรามา
เดี๋ยวปะ ปะ
ดูเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแดงๆอ่ะ ใช่ปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ปะ
เอ้ยสภาพ สภาพดูดีกว่ารอบที่แล้วนะ อ๋อหรือว่าเมื่อกี้คนคนคนวิ่งเหยียบด้วยกับระเบิดวะมันเลยระเบิดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยมันหลบไวมากกูกูถ่ายไม่ทันไอ้เหี้ยมึงถ่ายปะ
ลูกกระตาลูกกระตาไอ้นี่กูน่าจะเดียวเองสัส
อืมของฝั่งฝั่งกูแม่งวิ่งกันให้ว่อนเลย เฮ้ยข้างล่างไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เฮ้ยมันไม่กลัวกูไม่กลัวกู
ไอ้แบงค์ อุ้ยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์หลบไปแบงค์
ตอนเด็ดไม่ตอนเด็ด
ไอ้แบงค์หลบ
เด็ดมาก
ไอ้แบงค์วิ่งก่อนไอ้แบงค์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 
ร้อย
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
ร้อย
ไอ้เหี้ยกูว่ากูใช้กูใช้เมมเปลืองจัดเลยว่ะ
เฮ้ยเบคที่เศษอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ที่ที่ตายเนี่ยเห็นป่ะตัวแดงเนี่ย
ระเบิดเมื่อกี้นี่ไง
ที่โดนระเบิดหรอ
หมดแล้ววะโควต้ากูหมดแล้วไม่น่ากดถ่ายเลยไม่เย็ด บอกไม่เจอเลยว่ะหรือเราไปหามันดี ไอ้เหี้ยมันควรเจองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
ไอ้เบค
ไอ้เชี่ยไททันมาหือมาไอ้แบงค์
มาแล้ว ขอหนึ่งช็อต เจ็ดร้อยเบคเจ็ดร้อย
ไอ้เหี้ยข้างนอกมีไททันไอ้เหี้ย
นาทีเหลือกี่นาทีนะ
สี่นาทีได้อยู่สองนาทีก็วิ่งกลับกูกูเข้ามาหาพวกมึงละ
อุ้ยอุ้ยนี่สวยอ่ะ
อ๋อเฮ้ยมันไม่มีอะไรเว้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออ
มีแต่มีแต่แบบไอ้พวกไอ้พวกกับดักน่าเบื่อน่าเบื่อ หรือว่ามันจะมีสองบ้านเป็นแบบดีกับไม่ดีวะกูเดานะ
เออเป็นไปได้แต่ข้างนอกอะสกู๊ปใหญ่
แต่มันต้องมีไททันนะ
มึงรอถ่ายเลยข้างนอกอะ
ใช่
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
โอ้
เฮ้ยขอด้วยขอด้วยแต่กูกูอยากติดรูปเฉย
ใกล้ใกล้ตัว
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
อู้อู้อู้ อู้อู้อู้
เฮ้ยเม็ด
ขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วยขอขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย
เออหลบก่อนหลบก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสามสองหนึ่ง
เออ เป็นไงวะ
ทำไมมันได้สามร้อยวะปะ
เฮ้ยเฮ้ยกลับไงวะ
ละ
ลองเตะลองเตะลองเตะ
เฮ้ยเตรียมหลบเตรียมหลบ
บอกมาเตะมาทีนะ
เตรียมหลบเตรียมหลบ อุ้ย อุ้ยกูตก map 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 what the fuck
ไอ้เบค ว่าอยู่ในซากนี่แหละ
ไอ้ยี่กล้องไม่ดีด้วยสัตว์
ไหนวะ
หายละ
เบคเดินไปไหนเนี่ย
ไอ้อยู่ตรงเครื่องบิน
เหี้ยชิบหายแล้วอะเดี๋ยวเราไปตึกมันจากข้างนอกแล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้ อุ้ยมันเริ่มบีบ ไม่ถอยเลยอ่ะ เฮ้ยตกแบบ
เหี้ยตกแบบ
มันตกแบบกันหมด เฮียโคตรเฮียเลยตกแบบหมดอ่ะ
หมดเลยวะ
เฮียตกแมปหมดโคตรเฮียเลย
ไอ้จะตกแบบ
ไอ้เฮียเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ย นี่ตกแบบตายด้วยเหรอวะไอ้สัส
ไอ้อย่างเฮียเลย
เหี้ยอะไรอยู่ มีด้วย
เรียบ
ไอ้เหี้ย
ควรตกแมปอ่ะ
นี่มีตกแบบด้วยเหรอวะไอ้สัส
แม้แต่ตกแมปมันเป็นเกิดตรงหน้าเครื่องบินเลยนะ หมายถึงว่าศพอะศพไปอยู่หน้าเครื่องบินอะทั้งของทั้งอะไรอะ กูซื้อโปรมาละ อีกร้อยหนึ่งอะใช้แล้วป่ะซื้ออะไรอะ
ติดตะโปไปเลยอ่ะ
เรือเดียว
หมวกกับหมวก
แล้วแต่ เอาไปแทงอะเอาช็อตช็อตเด็ดๆสักช็อตหนึ่งอะ ใครซื้อก็ใส่ด้วยแล้วกัน
กูไม่ใส่
เอา
เอาไอ้สัสกูไม่ได้ใส่ อ๋อแบบให้อยู่ในมือกูใส่อ่ะ
เออ
อันนี้ใส่อะไรนะ
เออใส่แล้วเนี่ย
แต่กูมีหมวกสองใบซ้อนกัน
โอ้ยเลือดเลือดเพิ่มมายี่ห้าไอ้ดีที่ไหน
แล้วได้ช็อตเด็ดกลับแล้ว
ต้องออกสองบ้านไป
ไม่งั้น
ต้องบ้านที่เฮียแล้วบ้านที่เฮียเว้ย
แยกละ ไม่งั้นแย่ละ ว่าการันตีมีมงคลรามา
อุ้ย
ผมไม่เปลี่ยนอีกแล้วว่ะมงคลรามาเอิร์ธอะเดเอิร์ธ
เพื่อน
เนี่ยห้อยๆอ่ะอะเดเอิร์ธ ไม่ค่อยเด็ดเลยว่ะ
ต้องยก ยกกล้องไว้คนหนึ่งฝั่งนี้น่าจะไม่เด็ดว่ะว่านะ
ไม่เด็ดเลยว่ะไปอีกฝั่งปะ
โอ้นี่คือ
ว้าว
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เป็นกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเก็บข้างนอกดีกว่า
ทีเด็ด
มายังมายัง
ไปเลยเนี่ยเนี่ย ไว้เนี่ยไว้เนี่ยเลยไว้เนี่ย เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธกูไม่ work ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้มาได้มาได้
เอาเอาเอา ยังรอดอยู่เว้ย ยังหมวกไม่ช่วยได้เยอะ
ได้มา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 ได้ มาได้มาได้มาได้
ไปไหนแล้ววะ ไหนพอย เฮ้ย โอ้ ไอ้ตัวใหญ่ เอาไอ้เหี้ย
<laughs>
เป็นปุ๋ยปะ นี่แหละภาพเนี้ย
ไอ้สัส แม่งมันจะไม่รอดเลยเหรอวะ
ไอ้
โอ้
ไอ้
โห
ไอ้
ไปหมด
ไอ้เหี้ยสวยจัดไอ้เหี้ย ไอ้บอยกลัวตกจัด อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันต้องถ่ายแล้วเนี้ย
ยิงปืนหรอคืออะไรอ่ะ
อันนี้ได้นะ
ใช่ไหม
ช็อตเด็ดเลยอ่ะ
แปดแล้ว แปดแล้วเนี่ย
อุ้ย
ก็กูปูไม่ใกล้อ่ะแค่ได้นิดเดียวเอง
หาลงนะลงไงอะไรอย่างงี้
อืม
มันขึ้นไม่เป็นเชื่อกูดิมันขึ้นไม่เป็น
เนี่ยมันมีนั่งร้านอะฝั่งโน้นมันมีบันไดเห็นปะ มันเห็นอะนะผมไม่รู้ว่ามันเห็นป่ะ
เออว่ะ
ลงได้ลงได้
เติมแข่งกันหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย
ลงได้ลงได้เชื่อกู
มันไม่มี
ลงได้ลงได้เชื่อกู
มันมีเหล็กอ่ะไอ้เหี้ย
ลงได้ลงได้เชื่อกู
แหวง
ลื่นไงเรียบร้อยเลยบรรลัยละโควต้าเดียว
จังหวะแรกเว้ยไอ้แบงค์ลงไปเฮ้ยไอ้แบงค์ทำไมมันลงไปชั้นสองวะ โอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแบงค์ไม่ลงเดียวอ่ะกูเลยลงตามอ่ะพอไอ้ระหว่างลงกูคิดอยู่ ว่ามันลงได้ เรียบร้อย เนี่ยแต่มันมีนั่งร้านแต่มันไม่ให้กูลงเลยสัสเว้ย
รู้เรื่องเลยอะลงได้โห
เข้าไปป่ะ
เยี่ยมไปแล้วเยี่ยมไปแล้ว
เออแล้วไปแล้ว
เนี่ยแต่เมื่อกี้คะแนนเยอะมากนะเป็นพันเลยช็อตใครไม่รู้ว่าช็อตนั้นน่ะ
โอ้โหได้เยอะอะ
ลงได้เชื่อกูไง
นี่นี่บันไดไหนวะจะได้หาที่กลับเห็นไหมสัส
นี่ไงมึงเห็นป่ะมึงมึงเห็นนั่งร้านป่ะ
นี่ว่านี่นี่ เฮ้ยแต่มันต้องกระโดดอ่ะมันต้องกระโดด
นั่นน่ะ เห็นป่ะมันต้องโดดอะโดดมาโดดมาฝั่งเนี้ยแล้วมันมีบันไดลงเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ย
อ๋อเนี่ยก็ไม่มีนั่งร้านอย่างเงี้ยกูคิดว่าลงได้ไอ้สัส
เออตายทุกรอบเลยเฮีย เออรอบนี้จะรอดไหมไอ้สัตว์
หมวก หมวกกูไม่ช่วยกูไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เฮียหมวกมันกันไอ้เฮียกันน็อกไอ้สัตว์ไม่ได้กันตกตึกไอ้เฮีย
กูกำลังแบบเขาไปโหตรงนี้มุมดีเนี่ย
เฮ้ยซูมซูมเลยใกล้ๆลวก
ไอ้เหี้ย กูบอกเลยนะ
โอ้โหนี้
ถ้าถ้าจะผ่านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เราต้อง ช็อตเด็ดเยอะๆแล้วก็รอดหมดเว้ย เพื่อคะแนนเยอะๆถ้ารอดหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมันจะชงค็อกเทลให้เรากินเหรอ
อะดี เบียร์แก้วครับ
ต้องไม่เดินหนี
เอ้า เอาเว้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโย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 
ไอ้ใครไม่ได้ใครไม่ได้ใครไม่ได้
เฮ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ยโย
อุ้ย ขาดอีกแล้วโอ้ย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย ชิบไปกูยังไม่ตาย
เก็บกล้อง
ออก
ไปเลยไปเลย
กูวิ่งไม่ได้เอิร์ธเราก่อนเพื่อนกูวิ่งไม่ได้ ไม่รู้แต่กูเลือดเหลือยี่ห้าเหี้ยขาดด้วย
หายแล้วกลับบอกไหม
เฮ้ย เฮ้ย
รอสักหน่อย
เอิร์ธ
เบคไก่กูดิเบค
อันนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบคใกล้มากใกล้มาก
เฮ้ย กูวิ่งไม่ได้เอิร์ธ
ใกล้ใกล้
เอิร์ธเอิร์ธรอกูด้วยเอิร์ธจะทิ้งกูเอิร์ธ ไอ้เหี้ยกูต้องถ่ายหมดต้องถ่ายต้องเอาให้หมดโควต้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยก โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ก็มีอีก โอ้ยเอา ตัวเลยเว้ยสองตัวเลยเว้ย
กูต้องถ่ายให้หมดโควต้าเฮ้ย
หมดแล้ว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 
ยังไม่หมดกูยังไม่หมด
ขึ้นนะ
เอิร์ธ
เดี๋ยวเราเบคไอ้เบค
กูยังไม่หมดเอิร์ธ
เบคขึ้นมาเบค
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บกล้องด้วยเหี้ยแล้ว
ไอ้นี่ก็กล้อง
เรียบ เรียบอย่างงี้เรียบ
ไอ้เหี้ยกูดูมันขึ้นมาแล้วไอ้สัส
อย่า กูยังไม่หมดไงมันเหลืออีกกล้องหนึ่งไงอีกกล้องมันเหลือโควต้า
อ๋อ
กูเลยจะกะจะถ่ายให้หมดก่อน เรียบ
โอ้แล้วกล้องไอ้เบคเต็มตัวเลยไงไม่มีแบ่งไอ้เอิร์ธเลยเหี้ยเสียดายจัด
เออ
เรียบอย่างงี้เรียบเหี้ยกูถ่ายช็อตพันกว่าได้ด้วยเหี้ย
เมื่อเมื่อกี้กูไก่เพราะเห็นตำรวจด้วย
เออไว้ถ่าย
ในรั้ว <laughs> สรุปรัวอะไรตายไว้เหี้ย
โดนระเบิดดีกว่า
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
โอ้ย
เออ อะไรอ่ะ
เรียบร้อย
ว้า
ไอ้เหี้ย
ไล่ออก
โยดอน
โดนไล่ออกไอ้เหี้ยกูไม่ทำงานกับมึงหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสำนักข่าวเหี้ยอะไรส่งลูกน้องไปตายสัส